สวัสดีค่ะ พบพ้อกับเฮาคือเก่าเหมือนเดิม ช่องถิ่นอีสานคือเก่าค่ะ มาเก็บเห็ดละโงกค่ะวันนี้มามาสู้มือกับได้ได้บานสู้มือคือเก่าค่ะเห็ดกระเดยเมืองได้ค่ะนี่ หาดว่ามาคู่มืออยู่ยังยังบานอยู่ไหมคะ มันได้เถ่าหรอกเนาะ <coughs> หาขาออก บ้านคือเกาเห็ดก็เลย นี่ค่ะ บานจนได้เนาะค่ะ เสียดายเว้ย ดงขาวดอกบักไง คุณนะ นี่คุณนะ จ้อยดอกใหญ่คักใหญ่แน่ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ใครยังเด้อ ขอเคลียร์ก่อนเด้อ โอ้ บานกินได้เนาะน้องกิบเนาะ เอาละสกตาลูก นู่นเนี่ย มาจอย คอมเมนต์บอกอันนั้นโอ้คักเลยว่ะ แล้วตัวสีดอกไงนะ ขอโทษนะคะ เอาสกตาลูก เคลียร์อีกก่อนเด้อเธอมีจ้ะ เอออืม เคลียร์มันก่อนเธอมีดอกสูมเพิ่น พกกันจะเกิดเนาะ โอ้ยว่ามันสิบ่ออก มาซุมือก็ยังบานอยู่ อ้านี่เด้อจ้อย <laughs> เคลียร์ถือเพิ่นเลยนี่ เออนี่ เอาละกิ๊บ นี่ว่า นี่เคลียร์มาอีกก่อน นี่หก เดี๋ยวมีขอบมีไข่เพิ่น อืม โอ้ย เพิ่นมาเคลียร์ เพิ่นเพิ่นมาเคลียร์ก่อนเฮาแล้วนี่มันหลุดนี่เพิ่นบ่เห็นมึงส่งนี่เอาละ ตาเข้ามา เอ็ดเอาเปาะอยู่นี่ดอกนี่ เอาละกิ๊บ บ่มีบ่น้ำมันเนาะมันก็บ่ มีดอกเดียวสองดอกอันนี้บ่ มีมือมีพวกเลยบัดนี้ มีดอกปะ ไข่เน่าแล้วนี่ฮะบ่ใหญ่ดอกนี่ จอยเอ้ย
คนเหยียบบ่
คนเหยียบไปเหยียบมามันละบ่ใหญ่ มันแรงหัดมันเลยนี่ แรงหัดบ่ใหญ่ดอก เอาละ มึงว่าคนน่ะจอยแม่นบ่ นี่นะคนน่ะมันคือบานซั่น โอ้ย นี่คือเนี่ยดอกก็มาเกิดที่ผู้เดียวจังซี่นะฮะ โอ้ย จนเหี่ยวว่ะนาง จนเหี่ยวอะ ไอ้คิดละ กระตายฮะ โอ้ยคือหกแค่เห็ดก็เลยมันคือมาออกจังซี่อันหัน มันคือบ่มีหมูมีพวก นี่ดิ ป๊าด อือหือ หกแท้นี่ โอ้ยโอ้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  มันแต่เมื่อวานนี้พอดีนี่ ขนาดว่ามาสูมืออยู่เนาะยังได้บานอยู่อ่ะลูกใส่กระตาลูกกิ๊บ ในรุ่นนี้เบิดเนาะค่ะเนาะก็สิคักเนาะ ค่ะ มือนี้มันแต่ของเถาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเห็ดไข่กับเห็ดไข่เถา มันบานหมดละค่ะ ขนาดมาซุมือ ดอกนี้ โอ้ เพิ่นเกิดขึ้นมาแล้ว มันแดดเนาะค่ะเนาะมันละดอกว่างามไหมค่ะ เห็ดก็เลย โอ้ยดอกเห็ดคือขี้ลายแท้ค่ะ โอ้ย คือขี้ลายแท้ค่ะ <laughs> เห็ดดอกเดียวดอกเห็ดกำพร้า คือป่านดอกไม้แท้ค่ะเห็ดก็เลย <laughs> ป่านดอกไม้ มีแต่ของอันนั้นนะคะมื้อนี้แต่เห็ดเฒ่าเห็ดบาน มาพอแต่เห็ดบานค่ะโอ้ย ขนาดมาซุมือเลาะซุมือยังเฒ่าอยู่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มันเป็นจังไดค่ะมื้อนี้พ่อแต่เห็ดเฒ่า พ่อแต่เห็ดบานเนาะค่ะ นี่ก็บานค่ะนี่ บานเพ้อเวอร์อยู่ค่ะโอ้ย ตาย พ่อแต่เห็ดบานมื้อนี้ พ่อแต่ของเฒ่าค่ะ พ่อแต่ของเฒ่าเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เนาะ เฒ่าเก่าคือเก่า มันยังกินได้อยู่ค่ะนี่ อุ้ยดอกบักใหญ่หนึ่ง ของเฒ่าของเฒ่า ขนาดว่ามาอยู่เนาะค่ะเนาะขนาดว่ามา มาเมืองมาเลาะเมืองอยู่ยังได้บานได้เถาอยู่ค่ะเฮ็ดก็เลย ว่าแต่เพิ่นสิบ่ออก ค่ะ เฮ็ดบานเฮ็ดเถา แกงกินน้ำนัวมันบ่ค่ะนี่ แกงกินน้ำนัวเอาเนาะค่ะเนาะ ได้อยู่ค่ะมื้อนี้ก็หมานอยู่แต่ว่าหามีแต่เฮ็ดเถา ได้รุ่นนี้เบิดเนาะค่ะคือจะคักทุถ้าได้รุ่นนี้เบิดเนาะค่ะเนาะ นี่พ่อแต่เฮ็ดบานเฮ็ดเถาเว่ เนาะค่ะ เคลียร์ก่อนนะค่ะ เรามีมูบ่นี่ เฮ็ดโกค่ะนี่ พอเฮ็ดยังเอาเบิดเนาะค่ะเนาะ หาเฮ็ดคักๆล่ะ รุ่นนี้ได้การเลยเนาะค่ะ ถ้ามันได้รุ่นนี้เบิดนี่โอ้ยคักเลยค่ะนี่ เห็นนะ ดอกงามๆเลย ได้รุ่นนี้ได้การเลย ได้อยู่แต่ว่าหัก ว่าราคาเฮ็ดเท่าเอ้า ตื้มกันเนาะค่ะเนาะ เฮ็ด มือนี่ แต่เฮ็ดบานเนาะค่ะเนาะเฮ็ดบานเฮ็ดจูมก็ดอกจูมก็บ่หลายปานใดมีแต่เฮ็ดบานค่ะ มาซุมือก็ยังได้เฮ็ดยังได้บานอยู่ค่ะพี่น้องเอ้ย บานเก่าคือเก่าเนาะค่ะมันกินได้อยู่ ค่ะ คลิปนี้ก็ บ่ได้ค่อยหาโดนปานใดเนาะค่ะเนาะก็ยังได้อยู่ไหมค่ะ คลิปนี้ก็ถือว่าหมานคือเก่าค่ะก็พอได้กินได้อยากคือเก่าแหละค่ะ หาอยู่หากินที่นิสานก็จะเอาไว้สนิทสก่อนค่ะ ฝากคือเก่าค่ะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องที่นิสานเฮาคือเก่าเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ที่นิสานจะเอาไว้สำนีก่อนค่ะ มื้อหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ